สวัสดีครับ มาพบกับผมกุ๊กไก่และ YouTube Channel Kookfinder นะครับผม ก็ทริปนี้นะครับผมได้ไปกางเต็นท์ที่เขายายเที่ยง ก็จริงๆแล้วไปตั้งแต่วันที่ 26-27 ธันวาคม 2567 แล้วล่ะครับ แต่ว่าเพิ่งได้มีเวลาได้มาตัดคลิปนะครับ ก็ขออภัยในความล่าช้า แต่อย่างไรก็ตามทริปของเราก็คงจะฟินแน่ครับสำหรับทริปนี้ครับผม ไปกันเลย ก็วันนั้นที่ผมไปนะครับ อากาศก็กำลังเย็นนะครับ เย็นแบบประมาณ 18 19 20 องศาประมาณนี้นะครับ อากาศก็เย็นสบายมาก แต่ตอนกลางคืนจะเป็นอย่างไร วิวจะสวยแค่ไหน ไปรับชมกันเลยครับผม ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขายายเที่ยงเนี่ยผมมาทุกฤดูกาลนะครับ มันจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว ผมก็มาทุกฤดูนะครับ เพราะว่าเป็นทางผ่านกลับบ้าน ต้องบอกว่าบ้านผมอยู่บุรีรัมย์นะครับ ผมก็ทำงานอยู่สมุทรปราการ เขายายเที่ยงก็เป็นทางผ่านของระหว่างทางกลับบ้านและกลับไปทำงานที่สมุทรปราการ ก็ได้มีโอกาสแวะมาทุกฤดูครับ ทุกฤดูกาลก็จะมีสิ่งเดียวกันคือหนาว แล้วก็เย็นทั้งปีนะครับ แล้วก็ลมที่แรงทั้งปีครับ เขายายเที่ยงเนี่ยก็จะมีจุดชมวิวอยู่หลายจุดนะครับ โดยเฉพาะจุดกังหันลมนะครับ ซึ่งก็เป็นวิวที่สวยมากๆ แต่เส้นทางที่จะไปลานกางเต็นท์ต่างๆนะครับ ลักษณะเส้นทางก็จะเป็นอย่างที่เห็นในคลิปนี้เลย แต่ถ้าเป็นทางที่จะไปเขื่อนกับจุดชมวิวกังหันลมนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นทางลาดยางอย่างดีนะครับ ก็สำหรับทริปนี้ผมมาลานกางเต็นท์เส้นทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นทางดินแดงเลยครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงลานกางเต็นท์ไร่ภูผาตะวันดาวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปหาที่กางเต็นท์แล้วก็ไปสำรวจพื้นที่กัน
คือเมื่อกี้ผม มาถึงปุ๊บก็ เดินดูลานกางเต็นท์สักพักแล้วนะครับ จน หาที่ ลงเอยสำหรับกางเต็นท์ในค้างคืนในคืนนี้ได้แล้ว ผมเจอจุดกางเต็นท์แล้วครับเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับเดี๋ยวผมจะกาง เต็นท์บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ จะไปชมวิว ที่ตรงนี้นะครับนี่เก้าอี้ขาวๆคิดว่าน่าจะฟิน ฟินนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปขนของ มากางเต็นท์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนกางเต็นท์เสร็จครับผม ครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ผมก็ได้เตรียมแคมป์เตรียมอุปกรณ์ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่บรรยากาศแคมป์ของผมเป็นแบบนี้ นี่ครับ ของเพียบเลยนะครับ ส่วน วันนี้เรามีนางเอกประจำช่อง Kookfinder มาด้วยนะครับผมกำลังนั่งทำงานอย่างขมักเขม้นเลย สุดยอด โอเค ขยันนะครับขยัน คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก ครับผมก็ประมาณนี้ทิ้งทวนไว้เดี๋ยวจะหาไปมากกว่านี้นะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับผม
สำหรับเมนูวันนี้แจ่วฮ้อนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เย
นี่ครับนางเอกของเรา
้
นี่ครับเมนูในหม้อ ผักเยอะนิดนึง เพื่อความหอม ของผม ถ้วยเปล่า ไม่มีเนื้อ
มันบ้าง
<laughs> โอเคครับกินก่อนครับผม นี่ก็เป็นวิว ตอนกลางคืนของ เขายายเที่ยง ตอนนี้ผม อยู่ที่ ไร่ภูผาตะวันดาวนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนฟินมากๆดาวบนฟ้ามองไม่เห็นแต่ว่า เราก็ยังคงมี ดาวบนดินให้เราดูนะครับผม สุดยอด ค่ำคืนนี้ก็คงจะเป็นการดูดาว แล้วก็จะพักผ่อน ไปเจอกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ตอนนี้เป็น
เงียบ
รายการมาร์กหน้านะครับผม วันนี้
แล้วเราอินโฟเขาต้องแบบต้องหล่อนะ
นางเอก <laughs> นางเอกของเราเต็มที่มากครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็ตกใจตัวเองอยู่ สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน ตอนเช้าที่ลมแรงมาก คือ แรงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ เสียงลมแบบดังมาก นอนแทบไม่ค่อยหลับเลย มาหลับอีกทีก็ประมาณ ตี 4 ตี 5นี่ ดูครับตายังบวมอยู่เลย เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ได้ยินเสียงไหมครับดูลม ดูเต็นท์ผมปลิวก็ได้ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิว นี่ครับนี่คือวิวตอนเช้าของเขายายเที่ยง ตอนเช้าประมาณนี้โอ้หนาว โอเคเดี๋ยวผมจะพาไป ดู ลานกางเต็นท์รอบๆของเขายายเที่ยงกันนะครับ เดี๋ยว เริ่มจากลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ ของไร่ภูผาตะวันดาวนะครับว่ามันจะมีโซนนี้ อันนี้คือ โซนที่ อยู่ติดกับ เซฟเฮเว่นนะครับ ลานกางเต็นท์ชื่อดังของ เขายายเที่ยงจะเป็นแบบนี้ นี่คือเต็นท์ผม ไปดูโซนอื่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆที่ไร่ภูผาตะวันดาวเนี่ยจะมี พื้นที่สำหรับให้เด็กๆได้เล่นนะครับ คือ พื้นที่ของ ลานกางเต็นท์ไร่ภูผาตะวันดาวก็มีค่อนข้างกว้างนะครับ คือมีตั้งแต่ ฝั่งเซฟเฮเว่น ทอดยาวไปจนถึง 10สุดริมนู้นก็ประมาณ ระยะทางประมาณ 400 เมตรได้นะครับ บริเวณรอบๆเป็นแบบนี้ นี่ครับ มาไปดูวิวฝั่งนี้ อันนี้คือฝั่ง ตรงข้ามของผมนะครับ เต็นท์ของผมอยู่ฝั่งนู้น ริมฝั่งนู้น เมื่อกี้ผมเดินมา แล้วก็ ที่ไร่ภูผาตะวันดาวเขาจะมีเป็นเชือกฟางนะครับกั้นพื้นที่ไว้ นะครับคือ ห้ามกางเต็นท์ เลย เส้นเชือกฟางสีแดงนี้นะครับ นี่คือวิวฝั่ง นี่คือฝั่งทิศตะวันออกนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้น นู่นเลย ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับลานกางเต็นท์ของไร่ภูผาตะวันดาว แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น ประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้ามาติดต่อกางเต็นท์ ก็มาติดต่อได้ที่นี่ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีร้านอาหาร สำหรับไป support นักท่องเที่ยวที่จะมานะครับก็สั่งที่นี่ได้นะครับ อาหารตามสั่ง ติดต่อสอบถามหรือติดต่อลานกางเต็นท์ ใครที่จองไว้ก็มาติดต่อที่นี่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบ้านพักซึ่งผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะครับเพราะว่าไม่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับ ไร่ภูผาตะวันดาวมาเท่าไหร่ก็แบบ หาข้อมูลแป๊บเดียวก็มาเลย <laughs> ส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำ ชายนะครับ ห้องน้ำชายก็จะอยู่ริมสุดเลยนะครับก็คือผมเมื่อกี้ผมเดินมาจากฝั่งนี้ แล้วก็เดินมาถึงนี่ห้องน้ำชาย โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำหญิงนะครับ ห้องน้ำหญิงจะอยู่คนละฝั่งกับห้องน้ำชาย ก็คือ ตรงนี้นะครับที่ผมจะพาเดินไป เป็นทางเข้า ลานกางเต็นท์ไร่ภูผาตะวันดาวครับ นี่เป็นทางเข้ามานะครับ ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้ เข้ามาปุ๊บ หันหน้าเข้าลานกางเต็นท์ขวามือจะเป็นห้องน้ำหญิง นะครับแล้วก็ซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำชายนะครับ อันนี้ก็คือติดต่อประชาสัมพันธ์
เมื่อกี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้พาเข้าไปชมห้องน้ำชายเพราะว่า ห้องน้ำเต็มทุกห้องเลยนะครับจริงๆแล้วห้องน้ำชายมีทั้งหมด3ห้องใหญ่ นะครับผม รายละเอียดประมาณนี้ครับห้องน้ำชาย
หญิง
และที่เห็นนี้ก็คือห้องน้ำหญิงนะครับห้องน้ำหญิงก็จะมีทั้งหมด6ห้องนะครับหน้าหลังแล้วก็มีกระจกบานใหญ่ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ บริเวณซิงค์ล้างจานก็จะมีฟองน้ำแล้วก็มีน้ำยาล้างจานไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ลืมเอามาไม่ต้องซื้อนะครับทางร้านก็มีจัดเตรียมไว้ให้ครับผม
สำหรับ ลานกางเต็นท์ที่ ไร่ภูผาตะวันดาว มีประมาณนี้ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมจะ ทำข้าวต้มนะครับตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วเพราะว่าลมแรงมากนะครับนอนไม่ค่อยได้เลยเพราะว่าเสียงลมดังมาก ประมาณสัก ตี 4 ตี 5ถึงแน่นอน เดี๋ยวผมรีบไปทำ ข้าวต้มกัน ไปเจอกันครับ สำหรับเมนู ข้าวต้มเช้านี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ อร่อย
ยกนิ้วให้เลย
ยกนิ้ว โอ้ยความนิ้วนะ นึกว่าจะยกนิ้วกลางให้ โอเคเดี๋ยว กินมื้อเช้ากันก่อนนะครับ
ก็ก่อนกลับนะครับก็มาเจอต้นมะขามป้อมนะครับ เมื่อกี้ก็ขอจากทางเจ้าของร้านเรียบร้อยนะครับ ว่า สามารถเอากลับไปกินได้ก็บอกว่ามีเยอะมากนะครับสำหรับใครที่มากางเต็นท์ที่บ้านไร่ภูผาตะวันดาวก็สามารถเก็บเอาไปทาน ให้เปรี้ยวปากให้กลืนน้ำหวานๆได้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ก็แดดค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ เพราะว่าเราออกสาย ก็สำหรับ รายละเอียดลานกางเต็นท์นะครับ ค่ากางเต็นท์ คนละ 200 บาทนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้เสียบ สำหรับใครที่ จะทิ้งขยะนะครับ ทาง บ้านไร่ภูผาตะวันดาวก็มี บริการทิ้งขยะให้แต่เก็บคนละ 50 บาทนะครับผม แต่ยังไงก็ตามแต่นะครับ เราเอามาเองก็ ควรที่จะเอากลับไปเองนะครับผม และที่นี่ก็มีอาหารมีเครื่องดื่ม มีขนมขบเคี้ยวไว้ขายให้นักท่องเที่ยวนะครับ ใครขาดเหลืออะไรก็สามารถซื้อได้เลย นะครับ ก็สำหรับทริปนี้ Kookfinder ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า บายบาย